สวัสดีครับวันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับขอนำเสนอตะกร้อนอกตำราไม่มีในสารบบกีฬาไทยนะครับ นั่นก็คือม้าหมุน หรือมะนาวตัดครึ่งลูกนะครับ ก็เป็นท่าเตะเริ่มต้นก่อนที่จะเป็นตัดไขว้นะครับ นะครับเนื่องจากท่าเตะตัดไขว้เนี่ยในตำราโบราณเนี่ยเขาเป็นภาพวาดนะฮะไม่มีคนเตะสาธิตให้ดูเลยนะครับและคะแนนเนี่ยเขาตั้งไว้สูงเลยฮะคือยี่สิบคะแนนหรือยี่สิบห้าคะแนนนะครับ แล้วก็นักกีฬาเนี่ยสามารถเตะกันได้หลายคนเลยนะครับในภาพวาดเนี่ยถ้าเตะ ตัดไขว้เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะฮะถ้าเตะลักษณะตามภาพวาดเนี่ย ก็จะเหมือนกับว่าม้าหมุนเลยนะครับท่าม้าหมุนเลยเพราะว่าหันหน้าเข้าหา ห่วงชัยนะครับ ท่านี้เตะไม่ยากนะฮะเพราะว่าคะแนนที่เขาเขียนไว้ในตัดไขว้จริงๆแล้วเนี่ยยี่สิบห้าคะแนนหรือยี่สิบคะแนนเนี่ยควรจะยากกว่านี้นะฮะ เพราะท่านี้เป็นท่าที่เตะง่ายมากนะฮะ เปลี่ยนจากกระโดดม้าเปล่าๆมาเป็นค่อมลูกค่อมลูกไปทีนึงแล้วแหงนหน้าเล็งบ่วงเนี่ย หัดง่ายและเตะง่ายมากนะฮะ คะแนนที่เหมาะสมเลยนะฮะสิบคะแนนเนี่ยเป็นท่าเตะเนี่ยเหมาะสมที่สุดเลยนะครับส่วนท่าตัดไขว้เนี่ยที่ชัดเจนนะฮะที่ชัดเจนเลย แล้วก็เป็นมะนาวตัดเต็มใบเลย คือลักษณะนี้นะครับลักษณะตัดลูกแล้วตัวหมุนอย่างนี้นะครับ เขาเล่นกันมานานแล้วนะฮะเล่นกันมานานละ ท่าเตะตัดไขว้เนี่ยมันมาจากตะกร้อลีลานะครับตะกร้อพลิกแพลงนะฮะเขาเตะกันได้หมุนกันได้แต่ว่าไม่สูงพอที่จะเข้าห่วงนะครับ ฝึกไม่ยากนะฮะเดี๋ยวรอชมตอนต่อต่อไปนะครับ นะครับที่สนามจังหวัดชลบุรีเนี่ย จัดการแข่งขันเนี่ยจะใช้วิธีอนุรักษ์กีฬาไทยเป็นหลักนะครับเราไม่เน้นแข่งขันนะครับกรณีเตะท่าม้าหมุน นะครับ แม้จะเป็นมะนาวตัดครึ่งลูกเนี่ย เตะแค่ครึ่งเดียวเนี่ยหมุนแค่ครึ่งเดียวหันหน้ามองบ่วงเนี่ยเราก็ให้ให้ยี่สิบห้าคะแนนเพราะว่าคนดูเนี่ยเขาดูเป็นนะครับเขาดูเป็น เพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ต้องปรับตัวเองนะครับให้หมุนอีกหน่อยนึงให้หมุนให้ถูกต้องนะฮะไม่งั้นที่เขาจะเรียกกันมาว่าม้าหมุนนั่นแหละนะครับหรือมะนาวตัดครึ่งลูกนะฮะหรือเรียกมา หรือจะเรียกมะกรูดตัดก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มะนาวตัดนะครับถ้าตัดไว้จริงๆแล้วต้อง ตามภาพที่เห็นนะเปรียบเทียบเอานะครับตัดไขว้จริงๆแล้วต้องโดดแบบนี้นะครับผมจับเปรียบเทียบไว้เลยนะครับนี่คือ ม้าหมุนนี่คือตัดไขว้ แท้ๆนะครับ ม้าหมุนเนี่ยสายตาเนี่ยจะเล็งไปที่บ่วงนะครับไม่หมุนหัวเนี่ยไม่ทิ่มนะหัวจะ หน้าตัวเองจะแหงนมองมองบ่วงนะฮะ จะจะมองไปที่บ่วงนะม้าหมุน นะถ้าเตะม้าหมุนเนี่ย หน้าตัวเองจ้องเล็งบ่วงได้นะครับแล้วโดดง่ายๆอย่างเงี้ย นะครับจริงๆแล้วต่างกับม้าเปล่าเนี่ยนิดเดียวเองนะม้าเปล่าก็โดดไปเฉยๆเนี่ยกติกาเก่าเนี่ยแปดคะแนนนะ ส่วนถ้าจะให้ ม้าหมุนกติกาเก่าเนี่ยให้สิบคะแนนเหมาะสมที่สุดนะครับ มันถ้าลูกมันมาทางซ้ายอะเหวี่ยงสบายเลยเอออย่างเงี้ยชัดเลยพัวโชะเออ นี่การันตี โดยตู่มะนาวตัด สอนกันสดสด ให้มาทางขาซ้ายลูกตะกร้อแล้วเราเหวี่ยงขา โชะเนี่ยเรียบร้อยไหมเออมะนาวตัดเป็นท่าสาธิต อ่าลูกที่หนึ่งอ้าว
นี่ <laughs> มีเซด้วย
มะนาวตัดไม่ถึงอีกแล้วอีกนิดเดียว แปดตั้งไม่ไหว ยังไม่ดียังไม่ดี มะนาวตัดยังไงโอ้โห จนได้จนได้ครับ โอสถไปไหน มะนาวตัดเพียโอ้โหทำไมมันกันเท่านี้ ไล่รอบแล้วไล่รอบมะนาวตัดมะนาวตัด
คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทยมรดกไทยมรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม